สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่วันสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่วันเนาะค่ะ หลังจากที่เขาติดโรคลัมปีสกินแล้วนะคะ เฮาก็ฉีดรักษามาเรื่อยๆ เนาะค่ะ ตอนนี้แผลผุพองของเขาเนาะค่ะ ก็เริ่มแห้ง แต่ว่ารู้สึกว่าผิดปกติคือท้องเขา รู้สึกว่าท้องใหญ่เนาะค่ะ กะยาหมออิหยังเฮากะรักษาเต็มที่แล้วเนาะค่ะ เบิ่งอาการค่ะพี่น้อง คือสิเมื่อย รู้สึกว่าเขาสิโตบวมๆ อะค่ะ แต่ว่าแผลผุพองนั่นก็แห้งแล้ว หรือว่าสิเป็นที่เขานอนก็บ่รู้นะคะ ก็เบิ่งอาการของเขาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ก็มีคอกอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ งัวน้อยของเพิ่นก็ตายแล้วนะคะ ตายไปแล้วตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ ก็เป็นห่วงเนาะค่ะ เพราะว่างัวตัวนี้นั่นเป็นลูกของ CY096 แล้ว เขาก็เป็นตัวแม่ เขาก็งามพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีพ่อค้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งตั้งแต่โรคทันได้มาระบาดเนาะค่ะ แล้วก็แม่ลูกคู่นี้เฮาก็ตีราคาไว้อยู่ 100,000 เนาะค่ะ เพราะว่าลูกของ CY นี่ ถ้าซุมเลี้ยงงัวนี่เขาเจ้าก็ฮู้อยู่เนาะค่ะว่า มันเป็นจั่งใด พ่อพันธุ์เขามันได้มาตรฐานเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็นอนซึมเนาะค่ะ สงสัยคือสิไข้ แผลผุพอง แผลที่เป็นตุ่มนำโตเขาก็แห้งเนาะค่ะ แต่ว่าท้องรู้สึกว่าสิบวมเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิซอยเขาจั่งใดเนาะค่ะ เฮากะยาใดดี เฮากะหามารักษาเขาเนาะค่ะพี่น้อง แม่วันมาอัปเดตคอกของแม่วันเองเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งเป็นตัวเดียวเนาะค่ะ โอ้ น้องๆ อ้ายๆ เพิ่นกะบ่ทันได้เป็นค่ะ กะภาวนาว่าจะให้มันติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งอาการแม่ขาวๆ นี่เนาะค่ะ นี่กะผลข้างเคียงหยังกะบ่ทันได้มีเนาะค่ะ กะภาวนาว่าอย่าสิเกิดอีก กินบ่ได้นอนบ่หลับแล้วค่ะ พวกเลี้ยงงัวอยู่เดี๋ยวนี้ เกษตรจังหมู่เฮาเนาะค่ะ อาการค่ะพี่น้องแต่ละตน นี่ค่ะ คลิปนี้แม่วันกะบ่มีอีหยังหลายดอกค่ะกะแค่มาอัปเดต งัวเจ้าของนี่แหละค่ะให้พี่น้องเบิ่ง แม่ลูกคู่นี้ ตอนที่แม่วันประกาศขายกะ110,000 บาทเนาะค่ะแม่วันกะเพิ่นกะมีพ่อค้าเขามาเบิ่งแม่วันกะบ่ขายเพราะว่า ลูกของซีวายนี่ เป็นตัวแม่แล้วเขาก็งามพร้อมเนาะค่ะ นี่ค่ะ กะให้ช่วงให้เศร้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กะ บ่มีหยังดอกค่ะ สวัสดีค่ะ